เปิด9แข้งเปแอสเชมีชื่อเข้าชิงบัลลงดอร์ 2025 ปารีสแซงต์แชร์กแมงค่ะ สร้างสถิติมีนักเตะเข้าชิงรางวัลบัลลงดอร์มากถึง 9 คนเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ เปแอสเชจบฤดูกาล 2024 ถึง 2025 ด้วยการกวาดแชมป์ลีกเอิง เฟรนช์คัพ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก และรองแชมป์สโมสรโลก ขณะที่บัลลงดอร์ประจำปี 2025 เปิดเผยรายชื่อ 30 แคนดิเดตช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานำโดยเหล่านักเตะเปแอสเชไม่ว่าจะเป็นอุสมาน เดมเบเล่ จาลูจิ ดอนนารุมา เดซิเล่ ดูเอ อัสลาฟ ฮาคิมี ควีซ่า ควาลัสเคเลีย นูโน่ เมนเดส เจาเนเวส ฟาเบียน รุย และวีตินยา ก่อนหน้านี้ค่ะ เรอัลมาดริดเคยครองสถิติมีนักเตะ 8 คนเข้าชิงรางวัลบัลลงดอร์ประจำปี 2028 แต่ทว่าล่าสุดกลายเป็นเปแอสเชที่แซงขึ้นแทนนอกจากนี้ดอนนารุมามีชื่อเข้าชิงรางวัลยาชินโทฟี่หรือบัลลงดอร์ของผู้รักษาประตูเป็นครั้งที่ 2 ต่อจากปี 2021 ส่วนดูเอและเนเวสได้เข้าชิงรางวัลโกปาโทฟี่หรือดาวรุ่งยอดเยี่ยมค่ะสำหรับบัลลงดอร์ประจำปี 2025 จะประกาศผู้ชนะในวันที่ 22 กันยายนนี้ ขณะที่หลุยส์ เอลิเก้ เฮดโค้ชชาวสเปนิชร่วมติดโพกุนซือยอดเยี่ยมด้วยค่ะ ขอบคุณภาพจาก X PSG English ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN